สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะพามากระโดดเชือกทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะครับโปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือการจับเวลากระโดดทั้งหมด หนึ่ง นาทีครึ่งนะครับและพักแค่ สามสิบ วินาทีนะครับวนจนครบ สิบ รอบก็จะได้ ยี่สิบ นาทีพอดีบอกได้เลยว่าโปรแกรมนี้ค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะครับผมก่อนที่เราจะไปกระโดดเชือกเราจะมีการ warm up แบบ dynamic นะครับผมหนึ่งนาทีและหลังจากกระโดดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ cool down ประมาณ สอง นาทีนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มาลุยโปรแกรมเข้มๆวันนี้กันเลยครับ อ่ะ มาครับเราจะวอร์มก่อนนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับวันนี้จะวอร์มแบบ dynamic นะครับกางแขนหุบแขนนะครับ เราจะเน้นการเคลื่อนไหวนะครับวันนี้ โอเคยกแขนขึ้นลง ท่าละประมาณสิบวินาทีนะครับ โอเคยกเข่าบิดลำตัวนะครับ พอเหลือสามสิบวิเนี่ยเราจะ จ็อกกิ้งสลับกับกระโดดตบนะครับ โอเคคราวนี้เราก็จ็อกกิ้งนะครับ ก่อน สักประมาณสิบห้าวินาทีแล้วเราก็จะกระโดดตบอีกประมาณสิบวินาทีนะครับ ในช่วงเวลาที่ผมกระโดดแล้วก็ผมพักสามสิบวิเนี่ยผมอาจจะไม่ได้คุยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน หลังจากตอนที่กระโดดเสร็จแล้วเราก็ cool down นะ อ่ะพร้อมครับ เซตที่หนึ่งไป สุดยอดครับ เดี๋ยวพักประ มาณสามสิบวินาทีนะครับแล้วเราจะมา cool down พร้อมกัน ช่วงระหว่างพักสามสิบวิไม่ได้พูดเลย ผมเหนื่อยเอาเรื่องนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งเนี่ยได้อยู่ประมาณสองร้อยสิบครั้งนะครับ สองพันหนึ่งร้อย ครั้งได้แน่นอนครับโปรแกรมยี่สิบนาทีวันนี้ มา cool down เลยครับผม ท่าแรกนะครับผมยืดส่วนน่องก่อนเลยผมรู้สึกว่า วันนี้น่องตึงมากนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยกระโดดเชือกแบบ ต่อเนื่องแล้วยังไม่ได้พักเลยนะครับปกติแล้วเนี่ย ผมจะใช้ โปรแกรมการกระโดดแบบจับเวลาหรือจำนวนครั้งเนี่ยหรือว่าซ้อมเนี่ย ผมจะใช้โปรแกรมละสามวันนะครับ พอครบสามวันแล้วผมจะมีการพักหนึ่งวัน ซึ่ง ในสามวันนะครับ อ่ะก้มลงก่อนครับในสามวันที่ผมกระโดดเนี่ยมันมีพวก weight training เข้ามาเกี่ยวด้วยนะ ซึ่งผมก็จะเล่น weight ก่อนแล้วก็มากระโดดเชือก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ อ่ะโอเคครับคราวนี้ ย่อขาแล้วก็บิดตัว จะว่าผมยืดน้อยหรือว่าวอร์มน้อยก็ไม่น่าใช่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า เกิดการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องแล้วก็สะสมเป็นเวลาหลายวันนะครับดังนั้น เป็นเรื่องปกติครับอาการ ปวดเมื่อยนะครับผมอ่ะต่อไปยืดหน้าขานะครับ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เราต้องมีวันออกกำลังกาย และเราจะต้องมีวันพักนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ผมแนะนำเลยก็คือกระโดดวันเว้นวัน นะครับกระโดดหนึ่งวันพักหนึ่งวันสลับไปเรื่อยๆนะครับ สักประมาณ หนึ่งเดือนนะครับคุณก็จะ มีวินัยในการกระโดดเชือกหรือว่ามีวินัยในการออกกำลังกายครับเริ่มต้นแค่วันเว้นวันน่ะดีพอแล้วนะครับ โอเคครับคราวนี้ก็ บิดนะครับผมเช็คตามข้อต่อนะครับ สะบัดข้อมือเช็คข้อเท้า อ่ะลองดูซิว่า มีอะไรเจ็บหรือเปล่านะครับ โอเค ดูจากเหงื่อนะครับดูจากเหงื่อเหงื่อเยอะมากๆก็ช่วงห้าเซตแรกนะครับรู้สึกว่ามีเชือกติดเท้ามากนะครับเพราะว่ามัน มันเป็นช่วงแรกอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่า พอเราเริ่มกระโดดเนี่ยช่วงแรกเนี่ยมันยังจะรู้สึกเหนื่อยแต่พอหลังจากห้าเซตหลังเนี่ยผมรู้สึกว่ากระโดดชิลกระโดดไปได้เรื่อยๆนะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่าว่ากระโดดเชือกเนี่ยยี่สิบนาทีในวันนี้นะครับผมเผาผลาญอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแคลนะครับผมรอบเชือกที่ได้ถ้าโดดจังหวะเดียวกับผมนะครับก็จะได้ สองพันหนึ่งร้อย ครั้งนะครับ ดังนั้นโปรแกรมนี้ผมว่าดีมากๆสำหรับคนที่มีเวลาออกกำลังกายแค่วันละ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า นาทีนะครับผม สำหรับโปรแกรมวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกหรือชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่ง subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้ กระโดดแล้วเป็นยังไงรู้สึกเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยหรืออยากได้โปรแกรมแบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย